มักกะโรนีพี่น้อง ซุปเปอร์ตีนไก่ ราดลงไปเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดซุปอ่ามักกะโรนีซุปเปอร์ตีนไก่ใส่เนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ เมื่อบ่มีซี้นหมูมีแต่ตีนไก่เขาก็ใส่ตีนไก่เนาะพี่น้อง เป็นเมนูง่ายๆกินสบายๆพี่น้องเลย มาลงมือกินนำกันเด้อพี่น้องเลย นี่เนาะ นะพี่น้อง ก็เป็นผัดกะโรนีเนาะอ่า เขาฮ้องว่าสปาเกตตี้ตีนไก่เนาะพี่น้อง ใส่คำว่าผิดเนาะ สปาเกตตี้ตีนไก่พี่น้องซุปเปอร์ตีนไก่สำหรับตีนไก่แม่นแส่วคำได้ล้างน้ำ ธรรมดาช่วยเกลือเนาะพี่น้องสองสามน้ำ หลังจากที่ว่าซื้อมาจากห้างเขาก็มาล้างน้ำใส่น้ำเกลือสองสามน้ำหลังจากนั้นก็ไปลวกเนาะพี่น้อง ลวกให้มันสะดุ้งหรือว่าให้สุกเนาะพี่น้อง ต้มใส่เกลือนิดนึง เมื่อใส่เกลือแล้ว <coughs> แส่วคำก็ มานอกน้ำเย็นเนาะพี่น้องเพื่อให้เนื้อไก่มันดุ้งเนาะหรือว่ามันนิ่มขึ้นพี่น้อง สำหรับซอสของแส่วคำมื้อนี้ขาดกระเทียมเนาะ พริกไทยก็ขาดไปพี่น้อง ก็จะได้แต่ มักเด่นเนาะตอนขั้นตอนการเฮ็ดแส่วคำบ่ได้ให้บ่ได้เบิ่งเนาะให้เบิ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าฟ้าวเฮ็ด อันนี้ก็จะมาโรยด้วยใบ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะพี่น้อง ประมาณนี้ ถ้ามักพริกไทยก็ใส่พริกไทยเนาะพี่น้องมีพริกไทยแต่ว่าแส่วคำมา บ่ได้ใส่เนาะสำหรับคืนนี้ เมนู นี่แม่นเฮ็ดง่ายเนาะพี่น้องสำหรับตีนไก่หรือว่าน้ำซอสของเฮาก็มีแต่แส่วคำเอา ผักบัวใหญ่เนาะมาซอยแล้วก็มักเด่นเด่นสดเนาะพี่น้อง น้ำสีถึงว่าจะบ่เป็นสีแดงหลายเนาะเพราะว่าแส่วคำใส่มักเด่นสดเนาะ โดยบ่ได้ใส่น้ำซอสมักเด่น เพิ่มเนาะมันก็เลยได้สีจางๆประมาณนี้พี่น้อง นำหัวบัวใหญ่ มาผัดใส่ มักเด่นเนาะพี่น้อง โดยใส่เนยเนาะใส่มักเด่น ผัดเข้ากันแล้วก็จังหลังจากนั้นก็แม่นใส่เกลือเนาะแล้วก็ผงนัวนิดนึงพี่น้อง แส่วคำเครื่องปรุงของแส่วคำบ่ได้มีอย่างหลายเนาะก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือเกลือกับผงนัวเนาะพี่น้องที่ว่าแส่วคำนำมาใส่ เมื่อได้ผัดได้ทีกันแล้วก็แส่วคำก็จะเอาตีนไก่ลงไปใส่นำ ในซอสที่ว่าแส่วคำเฮ็ดเนาะ ถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เนาะถ้าใส่ก็กดแชร์พี่น้อง ฮักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง มักกะโรนี สปาเกตตี้ตีนไก่พี่น้องบ่แม่นมักกะโรนีเนาะแส่วคำจะมักอ่าเว้าว่ามักกะโรนีมักกะโรนีตลอดเลยเนาะ